สวัสดีครับผม พบกันกับพ่อไอ้ครับผม คลิปที่มามาชม มุงหลังคาองุ่นครับผม <laughs> องุ่น หรือเกลือสีดสเปรย์กัดตาออกละ เวลามันแทงยอดขึ้นมาพ่อใหญ่ยัน นายจ้างยันนั่น องุ่นมันแตกยอดขึ้นมายันมัน มันใหม่ครับผม ยอดมันเหี่ยวลงมันห่อนครับผม อากาศมันห่อนครับผม ครับขึ้นหลังคา แปดหลังครับ เห็นงานไม่เคยตกต่ำบางเดียวครับผม อยู่แต่ที่สูง โอ้
เต้น้อยไปดูในบล็อกพี่อ่ะ ในกระเป๋าสี
ครับ ส่วนแหลกของนายจ้างครับ โอ้ใหญ่เติบเลยครับ สามไร่อยู่ ประมาณครับสามไร่ สี่ไร่ทุกทีเลยสี่ไร่นะครับ ครับ ขึ้นต้นมอแต่แม่ขึ้นได้แล้วครับเนี่ยเอาผ้าเน็ตดำครับมุง บ่ให้มันห่อนแห้งครับผมเพราะอากาศเริ่มเข้าหน้าห่อนแห้งครับ เดี๋ยวเวลานี่ องุ่นแทงยอดขึ้นมาเนี่ย มันสิห่อนครับผม
มีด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 คัตเตอร์
มันห่อนไร ยอดที่เหี่ยวครับผม เพิ่นเลยให้มุงครับปีนี้คุปีบ่เคยมุงจักเทื่อครับผม ปีนี้มุงครับผม โอ้เมื่อย แอแหล่เลยครับผมเนี่ยมันห่อนมาหลายครับผม ขนาดมุงล่ะ ยอดก็แท่งดียอดงามสเปรย์ยาฉีดยาเขาก็งามไง ของนายจ้างผมนัมเบอร์วันเดียวผมองุ่น เอาตอนนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทำคลิปเราชมมันเด้อสวัสดีครับผม